สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับป้าศรี วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกกุหลาบแย้มแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ ป้าศรีก็ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ก็จะตัดมาความยาว แปดสิบ เซนติเมตร แล้วเราก็จะพับมาให้ด้านหนึ่งปลายด้านหนึ่งยาวกว่ากัน สาม เซนติเมตรค่ะ พับมาแบบนี้ค่ะ เวลาเราจะทำฐานเราก็จะใช้ด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เริ่มเลยค่ะ นำเส้นที่หนึ่งมาค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำมาสอดใส่ในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ คล้องปลายเส้นที่สามดึงออกมาค่ะ รวบมาให้แน่นค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดสี่คู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นบนของทุกคู่ค่ะ พาดเฉียงไปแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้เป็นฐานแปดเส้นค่ะ ก็พาดมาเลยค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบให้แน่นๆค่ะ แน่นแล้วเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะจับขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เหมือนผลส้มค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ สองพาดทับ สามพาดทับ สี่พาดทับ ก็สี่เส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ก็เป็นสี่เส้นเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นต่อไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ เส้นถัดไปหยิบพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะนี้เราก็จะเหลือสามเส้น สามเส้นเราไม่มีเส้นที่จะหยิบขึ้นมาทับแล้วนะคะ เราก็จะมาสอดใส่ช่องค่ะ เรามาดูช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งค่ะ หนึ่งโผล่สอง หนึ่งโผล่สาม แบบนี้ค่ะ เราก็จะนำเส้นล่างสุด สอดเข้าช่องที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองค่ะ ถัดมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สามค่ะ รวบมาค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ก็ได้ประมาณนี้พลิกกลับมาค่ะ ป้าศรีก็จะทำวิธีนี้ดูค่ะ ป้าศรีไม่ค่อยถนัดวิธีนี้ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ ก็จะพาดไปหนึ่ง สอง สาม พาดไปสามช่องแบบนี้ค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ พาดผ่านไปสามช่องแบบนี้ค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ พาดผ่านไปสามช่องแบบนี้ค่ะ หยิบมาค่ะ พาดไปค่ะ หยิบมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ พาดทับมาค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่สามเส้นค่ะ เราก็จะนำเส้นบนสุดนี้นะคะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่ง โผล่ออกช่องที่สามแบบนี้นะคะ งั้นเราก็รวบมาค่ะ พลิกมาค่ะ เรามาดึงด้านนี้ค่ะ ดึงทุกเส้นค่ะ จากนั้นเราก็จะสอดผ่านไปสามช่องค่ะ นี่แนวของเขาแบบนี้ค่ะ ช่องที่หนึ่ง สอง สาม เราก็จะสอดไปค่ะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ สอดลอดไปสามเส้นค่ะ เหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เราก็จะสอดไปจนครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าจะใส่เหรียญก็ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าที่ป้าศรีทำนี้จะใส่เหรียญทีหลังเสร็จแล้วใส่ทีหลังได้เลยค่ะ ก็ดึงให้กระชับอีกค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ พลิกมาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบกุหลาบค่ะ เราก็จะมาทำกลีบกุหลาบกันนะคะ แล้วก็จับเส้นไหนก็ได้ค่ะขึ้นมา แบบนี้ค่ะ พลิกมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ พลิกขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาสอดช่องของเขาเองค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะทำเส้นถัดไปที่วนไปทางซ้ายนะคะ พลิกมาทางขวาค่ะ พลิกมาด้านบนค่ะ เราก็จะนำมาสอดเข้ามาในนี้นะคะ ใต้เส้นต่อไปค่ะ ที่เราสอดตรงนี้เส้นแรก เราก็จะเถิบเส้นต่อไปค่ะ เราก็จะมาลอดแบบนี้นะคะ ช่องเขาก็จะเรียงกันมาแบบนี้ค่ะ เราก็ดึงไว้พอประมาณก่อนค่ะ เส้นถัดไปค่ะ พลิกมาทางด้านขวาแบบนี้นะคะ พลิกไปด้านบนค่ะ เราก็จะนำมาสอด เข้าไปในช่องใต้เส้นของเขาเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะจับให้เขาโค้งเรียงๆกันไว้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ พลิกมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ พลิกมาด้านหน้าค่ะ แล้วก็อ้อมเข้ามาตรงข้างในค่ะ เราก็จะนำมาสอดในช่องถัดไปค่ะ เขาก็จะมีช่องให้เราดูค่ะ เราต้องทำหลวมๆไว้ก่อนไม่งั้นเราจะไม่เห็นค่ะ โผล่มาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็จับเขาเรียงกันไว้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ พลิกมาด้านขวาแบบนี้ค่ะ พลิกมาด้านบนค่ะ เราก็จะนำมาสอดในช่องถัดไปค่ะ ก็จะออกมาใต้เส้นเขาแบบนี้ค่ะ เราก็ดึงมาพอประมาณ จับให้เขาเรียงกันไว้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ พลิกมาด้านขวาแบบนี้ค่ะ พลิกขึ้นมาด้านบนค่ะ นำมาสอดในเส้นถัดไปเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะโผล่เรียงกันมา ก็จับเรียงไว้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ พลิกมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ พลิกขึ้นด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ดึงมาค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จับพลิกมาทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ พลิกไปทางด้านบนค่ะ เราก็จะสอดในเส้นถัดไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมาโผล่ในใต้เส้นของเขาค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงให้เขากระชับเป็นกลีบสวยๆค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงไปทีละกลีบค่ะ ดึงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเราดึงแรงกลีบเขาอาจจะหักได้ค่ะ เราต้องค่อยๆค่ะ ก็จะดันไปแบบนี้ค่ะ เราดึง เราจับจัดแต่งกลีบไหนเราก็ดึงเส้นที่เป็นกลีบเขาค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะให้แย้มน้อยหรือแย้มมากก็แล้วแต่เราจะดึงค่ะ ป้าศรีก็เอาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาสอดเก็บค่ะ ผ่านไปสามช่องเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะสอดเหมือนเดิมทุกเส้นเลยค่ะ จนครบทั้งหมดเลยค่ะ พลิกมาดูค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกเลยค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ เราก็ใส่เหรียญที่หลังก็สอดเข้าไปทางนี้เลยค่ะ ด้านหลัง แบบนี้ค่ะ เราจะใส่เหรียญห้าบาทก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ป้าศรียังไม่ใส่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของป้าศรีกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ